ค่ะอ่ะไปแล้วนะ ค่ะพี่ค่ะเมื่อช่วงเช้านี้ได้เริ่มพิธีไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทำอะไรมาบ้างคะเมื่อช่วงเช้าค่ะพี่อีฟ
ค่ะ ก็เมื่อเช้าจะเป็นทาง
ทางวัง
วังมาเลี้ยงเพลนะคะท่านพระราชทานเลี้ยงเพลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราได้ทำมาติกาบังสกุลแต่เช้านะคะ เพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆเลยมีขยับเวลานิดหน่อยนะคะ เร็วๆกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าจะได้รีบ เวียนเมรุแล้วก็ตั้งคุณพ่อด้านบนเพื่อจัดความเรียบร้อยค่ะ ให้ทันเวลา
อืม
ผ่านมา100 วันแล้วแต่
100 กว่าวันละ
แต่ก็เหมือนแบบอาต้อยไม่ได้ไปไหน
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดว่า
นี่ไงมาอยู่กับเรากันหมดอะอยู่รอบๆอยู่รอบๆเลย
ค่ะ
วันนี้เขาน่าจะไปสวรรค์แล้วค่ะ
เออ
ค่ะ คงเป็นถึงช่วงถึงเวลาที่เขาจะต้องไปสู่ภพภูมิใหม่ละ
อืม
อาเปียค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ จะตอบว่าไงดีเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องหัวเข่า
อืม ค่ะ
นะคะก่อนหน้านั้นก็โอเคเราก็ทำใจ ประมาณนึงแล้วว่าคุณพ่อ สบายแล้วไม่ต้องห่วงพวกเรามากเพราะเราก็คุยกับพ่อทุกวัน
อืม
ว่าไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะจะได้คุณพ่อจะได้ไม่ต้องกังวล
อืม
ก็แค่นั้น
ที่ผ่านมามีมาหาบ้างไหมคะมีมาเข้าฝัน
คุณพ่อไม่มาหรอกค่ะเพราะว่าไม่รู้สินะเราก็คุยเขาในสำนึกของเรานะ ก็ไม่มีอะไร
ค่ะอ่ะพี่ในการจัดงานวันนี้ค่ะในการประดับตกแต่งอะไรเงี้ยเน้นไปทางโทนสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของอาต้อยหรือว่ายังไงบ้างคะการจัดพื้นที่
ไม่ได้มา ลูกเขาจะเป็นคนที่รู้ใจคุณพ่อ
คุณพ่อเกิดวันจันทร์ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเกิดแล้วคุณ
อืม
พ่อเกิดวันจันทร์
พ่อเป็นจันทร์
ก็เลยเน้นเป็นสีเหลือง
แล้วคุณพ่อเขาชอบอะไรที่เรียบเรียบง่ายๆอะไร
ค่ะ
อืม
ที่ดูสบายตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆคุณพ่อเป็นคนแพ้กลิ่นดอกไม้
อ๋อ
เวลาไปงานของคนอื่นอะไรเงี้ยคุณพ่อจะไม่ค่อยนั่งในศาลาจะนั่งข้างนอกเพราะเขาแพ้กลิ่น
อืม ตอนนี้ก็เป็นงานที่แบบจัดมาได้ตามความต้องการเราใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ก็พ่อชอบอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรแปลกใหม่
อืม
หมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบทำอะไร ก็เหมือนที่เราเห็นเลยคือเขาเป็นพิธีกรเขาก็เป็นพิธีกรที่แบบว่า ตลก
อืม
ในยุคที่ทุกคนยังซีเรียสอยู่เขา
อืม
ก็ฉีกแนวเลย ดนตรีก็เหมือนกันในยุคที่ยังแบบกึ่งไทยลูกกรุงเขาก็เป็นสตริงคอมโบอะไรก็เป็นแบบเพลงออกไทยสากลอะไรอย่างเงี้ยมันคือเขาชอบอะไรที่
อืม ค่ะ
เป็นวัยรุ่น
นำหน่อย
ลูกเขา
นำเทรน
จะเน้นไปทางที่มีความรู้สึกของคุณ
นำเทรนหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
พ่อที่
ก็เลยอยากทำอะไรที่
ค่ะ
แปลกออกไปค่ะมันก็เลยเป็นรูปแบบที่แปลกออกไปหน่อยอะไรเงี้ยอย่างทรงดอกไม้หรือวิธีอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่
อืม
เป็นงานพระราชทานอีก็อยากเน้นอะไรยังอยากเน้นอะไรที่ดูเป็นไทยอยู่นะคะมันก็เลยกลายเป็นศิลปะที่ค่อนข้างผสมผสานแล้วก็เน้นเป็นสีเหลืองที่จะได้ถูกใจพ่อเพราะว่าพ่อเกิดวันจันทร์
อืม ค่ะ อืมอย่างในช่วงบ่ายเองเห็นบอกว่าจะมีกิจกรรมไว้อะไรด้วย
ค่ะ
จะจัดอะไรยังไงบ้างคะขั้นตอนค่ะพี่คะ
กิจกรรมไว้อะไรก็จะมี ดนตรีเล่นนะคะก็จะมีพี่ๆน้องๆในวงการที่สนิทใกล้ชิดเนี่ยแหละมาร้องเพลงไว้อะไรนะคะแล้วเราก็จะมี VTR นะคะเป็น VTR คอนเสิร์ตซึ่ง หลายๆอันคงอาจจะไม่ได้เห็นแล้วเพราะว่า <laughs> คือจะเป็น VTR ชุดที่ตั้งแต่มีคุณพ่อรวมกันอยู่ครบเกือบครบทั้งวงเลยมีอาปาจินมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเพลงฝรั่งเพลงสากลอะไรเงี้ยซึ่งเราคงไม่ได้สามารถที่จะไปเผยแพร่ซ้ำได้เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะก็คงฉายให้ดูได้
อืม
ก็ฉายดูวันนี้
แค่ในงานนะคะแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นผลงานของคุณพ่อที่ยังไม่เคย ออกอากาศเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีก็
ค่ะ
ขอเชิญชวนให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะทั้งที่ได้มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าอยากจะดูนะคะหนังสืออนุสรณ์นะคะให้ add LINE Official นะคะอีฟทำ LINE Official เอาไว้ชื่อ @เศรษฐา Official นะคะสามารถสแกนได้ที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะหรือว่า
ค่ะ
พิมพ์ ID ก็ได้ค่ะเป็น @เศรษฐา Official เป็นภาษาอังกฤษนะคะอันเนี้ยในนั้นเนี่ยเราจะมี e-book ให้ดาวน์โหลดนะคะก็ดูหนังสืออนุสรณ์ได้นะคะแล้วก็จะมี ผลงานบางส่วนอย่างที่อีฟบอกว่าเรามีการถ่ายรายการท่องเที่ยวที่คุณพ่อไปเที่ยวกับน้องมีบุญอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ออกอากาศนะคะก็อาจจะตัดมาให้ได้ดูกัน ในลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้แล้วก็อาจจะมี ที่คุณพ่อร้องเพลงในห้องซ้อม ครั้งสุดท้ายนะคะ จะมีอยู่3เพลงแล้วก็มีบทสัมภาษณ์นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอีจะทยอยลงให้นะคะเพราะว่าด้วยความที่ต้องทำหลายอย่างในเวลาอันสั้นนะคะก็เลยขอความ ร่วมมือคิดว่าทุกท่านน่าจะสะดวกที่จะแอดไลน์แล้วก็เราจะค่อยๆทยอยส่งให้นะคะเพราะว่าจะได้มีระยะเวลานิดนึงค่ะเพราะว่า ไม่สามารถทำให้ทันภายในวันนี้ทั้งหมดได้นะคะ
ก่อนหน้านี้พี่ต้นได้บวชให้กับอาต้อย
ใช่ครับก่อนหน้านี้เพิ่งลาสิกขาออกมาเมื่อวันซืนนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ได้ทำตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับและรู้สึกว่าพ่อคงจะได้รับนะครับกับบุญกุศลของการบวชครั้งนี้ครับ
หลังจากนี้จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทั้งคุณแม่ทั้งพี่อีฟทั้งน้องมีบุญยังไง
ครับก็ จะทำตามที่พ่อเคยสอนไว้นะครับ แล้วก็มั่นใจว่า ต้องทำไว้ให้ได้ดีที่สุดครับ
รับปากอะไรกับคุณพ่อไว้บ้างไหม
ก็รับปากไว้ไหมหรอครับ ก็มีครับ แกไม่ได้บอกอะไรมาก ขอแค่ว่าดูแล สองคนนี้ครับ กับหลานอีกคนนึงให้ดีที่สุดเหมือนที่แกรักมากที่สุดครับ ครับ
น้องพี่บุญเป็นยังไงบ้าง
น้องวิบูลย์โอเคค่ะน้องวิบูลย์ไปโรงเรียนแล้ว แกยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ มีแต่คุณแม่ถามว่าคิดถึงคุณตาไหมเนี่ยเขาก็บอกคิดถึงก็จะประมาณนั้นแต่เขาก็ยังไม่
เขาไม่รู้
ได้เข้าใจว่าคุณตาไปไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
มีถามถึงไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยคุณพ่อจะเข้าออกโรงพยาบาลเยอะ ก็น้องก็อาจจะชินว่าคุณตาอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะก็เลยไม่ถึงกับถาม
เขาแยกแยะยังไม่เป็นหรอกค่ะ
แต่วันนี้น้องจะมีโอกาสเล่นเปียโน
มีโชว์ด้วย
ร้องเพลงค่ะน้องจะร้องเพลงให้ฟังท่อนหนึ่ง <laughs> โชว์ยีนเด่น <laughs> โชว์ยีนเด่น
อันนี้คือน้องเลือกเองหรือยังไงคะพี่อีฟ
ค่ะ
คือตั้งแต่คุณพ่อหลับไปอะค่ะเราก็พยายามเราก็เปิดเพลงฟังเนาะเราก็เปิดเพลงแล้วก็เราก็ดูคอนเสิร์ตเพราะว่าเรา
เขาร้องได้
จะต้องตัดวิดีโอด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเปิดบ่อยๆน้องก็ร้องตามแล้วก็
เราดูกันแทบทุกวัน
เราคิดว่าน้องร้องได้ก็เลยอยากให้เขาร้องซะหน่อยเพื่อส่งคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พ่อรู้ว่าเขาร้องเพลงคุณพ่อได้แล้ว
ค่ะ เขาถอด DNA มาจากคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะ
แล้วลูกเขาก็สอน
เขาก็ร้องแม่นแม่นนะคะ
อืม
ฟังเอาแล้วกันคือก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาก็ร้องได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำเนียงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะคะน้องร้องภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ
เป็นอินเตอร์หน่อย อันนี้ช่วงที่คุณตาอยู่นี่คือคุณตานี่คือแบบสอนหลานเองนะคะการร้องเพลงร้องด้วย
ไม่เคยเลย
ไม่เลยเลย
กันก็ไม่ได้สอน
ไม่เคย
ไม่ค่ะไม่แต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ชอบเสียงเพลง
ไม่เคย เขาชอบเพลงเขาชอบเพลง
ค่ะเขาเป็นเด็กชอบเสียงเพลง
อืม ค่ะ
เหมือนอาต้อยตรงไหนไหมคะน้องเสียง
เหมือนเยอะ
น้องดีเดียวกัน
ฉลาดอ่ะ
อืม
แล้วก็จำเก่ง คุณต้อยจำอะไรต่ออะไรเก่งมากความจำดีมากเนี่ยเขาเป็นคนเด็กความจำดีมาก
ความจำดี ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์ดีความจำดีค่ะ
ที่ผ่าหลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพวันนี้แล้วจะมีการจัดการยังไงกับตัวของอัฐิของอาต้อยยังไงต่อ
พิธี หลังจากนี้จะ ไปลอยอังคารหรืออะไร
คือในเรื่องของอัดก็พรุ่งนี้เราจะลอยอังคารนะคะก็จะไปที่สมุทรปราการปากน้ำนะคะ
พรุ่งนี้
ค่ะ
ก็ น่าจะมาเก็บอัดตอนเช้าแล้วก็ประมาณ 8-9 โมงเราก็จะออกตัวไปที่สมุทรปราการเพื่อไปลอยอัฐ
ลอยทั้งหมดเลยไหมครับ
ลอยทั้งหมดค่ะ เพราะว่า คุยกันแล้วคุณพ่อเป็นคนริเริ่มความคิดนี้ตั้งแต่ช่วงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ขอให้ลอยหมดเพราะว่าไม่อยากให้เก็บไว้เป็น
พ่อ
คือกลัวลูกหลานจะดูแลไม่ได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่า จริงๆแล้วเรามีสิ่งแทนใจอย่างอื่นอยู่แล้วมีเยอะแล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บอัดไว้ให้ลูกหลานเป็นดูแลหรือว่าเป็นภาระที่แบบเขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ลอยให้หมดตั้งแต่ยุค ปู่ย่าตายายแล้วก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าก็ ให้ลอยไปเลยค่ะ
อยากให้อาเปียกพูดถึงคู่ชีวิตคนนี้นิดหนึ่งตลอดชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาอาต้อยเป็นสามียังไงบ้าง
เขาเป็นคนนำร่อง คุณต้อยเป็นคนนำร่อง อืม ก็คงเป็น เหมือนที่คนอื่นเห็นนั่นแหละค่ะเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละก็เป็นคนมีอารมณ์ดีสนุกสนาน
ค่ะ
อ่าเขาไม่ค่อย เอาเรื่องเครียดๆอะไรมาอยู่ในบ้าน ค่ะ
ดูแลเราดี
ก็โอเค ค่ะ
ที่สุดเลยไหมคะ
ค่ะ ก็ดูแลกันดีที่สุดแล้วอะเพราะเราก็มีกันอยู่แค่ตอนนั้นยังไม่มีต้นก็มีกันอยู่แค่3 คน ไปไหนไปกันตั้งแต่ลูกเกิดแล้วอะค่ะเพราะอย่างเป๊กเนี่ย ก็ตั้งแต่มีลูกก็ไม่รับงานเลยเราก็อยู่เป็นหลักให้ลูกแล้วก็ให้ต้อย support ช่วยดูแล อะไรอย่างเงี้ยก็แลกหน้าที่กัน
หลังจากนี้จะมีอะไรที่อยากจะทำ บ่อย
ก็มีแค่เรื่องเหรียญค่ะเพราะว่า เหรียญที่จะให้ดูด้วยแล้วก็เป็นเอาใบจองมาแจกนะคะเผื่อใครสนใจที่จะจองคือเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่อีฟคุยกับคุณพ่อตอนก่อนที่พ่อจะเสียนะคะว่าคุณพ่อชอบพระคุณพ่อสะสมพระเครื่องอาจจะหลายคนก็อาจจะพอทราบอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกันว่าอยากให้พ่อเป็นประธานจัดสร้างเหรียญสักรุ่นหนึ่งไหมเพื่อเป็นกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ เห็นดีเห็นงามกันก็เตรียมกำลังจะจัดสร้างกันแล้วคุณพ่อก็มาป่วยเยอะซะก่อนนะคะก็เลยจัดทำเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณ อีกด้านหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณอีกด้านหนึ่งเป็นท้าวหิรัญพนาสูร คนนี้เป็นคนให้ concept บอกว่ารวยแล้วต้องอยู่ได้ใช้เงินนะคะท้าวหิรัญพนาสูรท่านดูแลเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รวยแล้วต้องได้ใช้ตังค์ด้วย
อืม อืม อ่า
เห็นว่ารายได้ก็จะมอบทั้งหมด
ค่ะรายได้ส่วนหนึ่งก็คือหลังหักค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่า เรามีต้นทุนในการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังหักค่าใช้จ่ายเราก็จะส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับมูลนิธิศิลปินนักแสดงอาวุโสนะคะอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับวัดทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อเณรท่านเป็นผู้พุทธาภิเษกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีพิธีใหญ่ ที่วัดทุ่งเศรษฐีในงานพุทธาภิเษกเนี่ยท่านจะเปิดโบสถ์ แล้วก็จะพุทธาภิเษกในวันลอยกระทงเลยนะคะก็จะมีพิธีใหญ่มากท่านบอกว่าท่านตั้งใจที่จะทำให้ยิ่งใหญ่ให้สมกับที่เป็นเหรียญรุ่นที่คุณพ่อเป็นประธานสร้างแล้วก็
อืม
ท่านก็ แนะนำหลายอย่างค่ะในรายละเอียดของเหรียญเนี่ยเราก็ ตั้งใจที่จะทำให้สมกับ พ่อเพราะว่าเราตั้งชื่อรุ่นว่าเศรษฐศิลป์
อืม
เศรษฐศิลป์ก็คือเศรษฐาศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกและเหรียญรุ่นเดียวที่คุณพ่อจะได้เป็นประธานจัดสร้างก็ถ้าหากใครอยากร่วมบุญนะคะ ก็สามารถจองกันได้ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะโอเคเดียค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ